คนที่อัดคลิปนะคะหล่อค่ะอ่าสวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมรำ
ตื่นเต้น
เป็นไง เพลงอะไรคะเมื่อกี้
งามแสงเดือน
หรอใช้ท่ารำอะไรคะ
สอดสร้อยมาลา
อ๋อท่าสอดสร้อยมาลาต้องขึ้นมือไหนก่อนคะพวกเรา มือขวาเอาลองทำสินี่อ่ามือขวาตั้งวงมือซ้ายจีบชายพกนั่นเองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนับเลขใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่นั่นเองห้าหกเจ็ดและแปดเก้าสิบพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ แสดงโดยใครคะ
คุณจิ๋มคนสวย
อ่าหนูชื่ออะไรคะ
ข้าวเจ้า
โอเคข้าวเจ้าชื่ออะไรครับ
ดู
ชื่ออะไรคะ บอกชื่อแล้วเดินไปเลยค่ะ
ฟ้าใสค่ะโฟโต้ครับ
ชื่ออะไรคะ เดินเข้าแถวไปเลยค่ะ เดินเดินกลับที่เลยค่ะ บอกชื่อแล้วกลับที่
ชื่อลินค่ะ ชื่อมิวครับ ชื่อนาวาค่ะ ชื่อนายฟูนครับ ชื่อพินค่ะ ชื่อดีมครับ ชื่อดีมค่ะ ชื่อวัดเกอร์ค่ะ ชื่อมะนาวค่ะ บอเช่ครับ นานาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นิชา ชื่อเฟยค่ะ น้ำโมครับ น้ำตาลค่ะข้าวฟ่างค่ะ
ชื่ออะไรจ้าดา ดาราชื่ออะไรจ้าดารานักแสดงนี้ควงแขนด้วย
ชื่อเนยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครับ
โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
โอเค ชื่ออะไรคะ ไปดูตัวเองใน YouTube นะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบแปดนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้